สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าทั้งนี้แม่สินจะย้ำเสมอนะคะว่าราคาทองที่แม่สินอัปเดตราคานะคะเป็นเพียงช่วงเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะส่วนค่ากำเหน็จ500 บาทนะคะก็จะย้ำเสมอเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้น ก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะไปรับชมกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทตอนนี้อยู่ที่ 26,550 บาท ทองครึ่งสลึง 3,319 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 3,819 บาท ทอง1สลึง 6,638 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,138 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 13,275 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 13,775 บาท ทอง1บาท 26,550 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 27,050 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 11:45 นาทีตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งแล้วด้วยกันราคาครั้งที่ 2 ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ